สวัสดีครับสวัสดีครับซีดันแฮสายเจ้าดันทัวร์ครับบรรยากาศ เศร้าๆครับกับบรรยากาศจุเนื้อครับพี่น้องครับนี่ครับเอ้ยเอาเนื้อมาจุกับทีมงาน กับอาจารย์ปองครับแต่อาจารย์ปอง
ครับ หากินแล้วครับ
นักอยู่มาขึ้นนี่
เดี๋ยวผมมีเจียวไว้นะ
นักบ่มาขึ้นมาขึ้นนักบ่มาขึ้นนี่
บ่นักครับ
แจ้งว่า
ตี 2ครับ
ตี 2เอาซื้อเนื้อมาจูครับเนื้อ
นี่หยังมาขึ้นนี่เสียง
นี่นอกไปเนาะ
เอาไป
ว่าตัว รับสอดแจ้งมานี่รับสอดแจ้งมานี่
อันว่าม่านดาเจ้าก็เห็นดีพอ เขาเลยถามเบิ่งทางทางนี้
สอดแจ้งมาเมื่อคืนนี่
แจกครับผมตีอ่ะ
มาลำ
จะกินแล้ว เอา นิทานเก่าเคยอาศัย
ตัวนั้นเนาเฮือนตองคำขึ้น
ไอ้ว่าตอนไหนสวัสดีพี่น้องครับ
ผมว่าครับซื้อเนื้อมาจุ
เพิ่นมีเงินคำก่อนนอน
มาส่งสกินมาไหนเราคือ
ฮะ
ผู้เป็นเสื้อ
โอ้ยซื้อเนื้อไม่ได้บัตรนี่
สร้าง
สุกป่ะล่ะนั่งตอนได้ไหมฮะ
ผู้ที่ดำดังเปื้อน
ก็ยังมาพี่เราก็มี บรรยากาศของเราชาว แคมป์กับร่วมกับปอบยามาครับตอนสอบพี่น้องครับผม พี่น้องมึงอะ เนี่ยได้สด
ไป
อะไรวะปล่อยมาเดี๋ยวปอบเสี่ยง
คืออีตัวนะ ลอกกินน้ำนี่จุ
หักหลายพี่น้องโอ้ยจะมาคักเลยพี่น้องบรรยากาศครับ
อากาศจุ
จุตอนเช้าพี่น้องครับผม
ข้าวต้มก็มีครับ
ข้าวต้มตอนเช้าเช้า
ครับโอ้ทีมงานเป็นบริการอย่างดี สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
ครับผมโอ้เจ๊สวัสดี
เอา
สวัสดีครับ
เอาแก้วยังคือเป็นแต่น้ำมันเนี่ย
ฮะ
แก้วคือมีแต่น้ำมันเถอะ
แก้วจุแก้วจุว่าแม่นแก้วข้าวต้มด้วย
บอกโอ้ย จะมาจุพัดแล้วตัวแก้วนี่
บ่เดียว
หาหมอนถอยไป
นะครับหนูมาแล้วทีมงานแล้วนะครับ อันนี้เสียงข่าวช้างได้ป่ะเนี่ย
เอาช้างได้เลย
ตัวโกงไหมเนี่ย
ตัวโกงกับผมมาแล้ว
ตัวโกงครับโอ้ คืออยู่ตัวละ
บอกกันพวกไม่นอกไปนอกเพิ่นบอกให้เศร้าเห็นบ่ นี่หมู่หมอลำเฮาจะยากแน่ว่ะ เฮ็ดจังได๋เฮาเฮ็ดจังได๋ เพิ่นสิเอามาประมาณ20 30ลังนี่เฮาที่จังได๋
โอ้ย ขึ้นยากเลยว่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวท่องก่อน
ยอมแพ้มั้
ท่องขาว
บ่ได้เลย
ท่องขาว ขึ้นก็หักเกือบตาย
เอาสิเอาแบบจังได
โอ้
เรานี่จะให้เสียงเพียงซื่อๆนี่ประมาณลังหนึง
ว้ายตาย
ขันบ่ตายกับค้างเหลืองเหลืองขันบ่ตายกับค้างเหลืองเหลืองจริงบ่หนีพ้นมันคือคนละที่ครับกัน
บอกไรปอบนอนก่อนกู หมูเขาจะนั่งถ่ายกินเอาโอ้ยปวดแอว
ให้ละ
อันนี้
ไอ้เรื่องนี้เรื่องนี้
โอ้ย
อันบ่ได้เลยครับ
มันที่สดๆเลยนี่
บ่ได้เลยครับ ทดเลยว้าย จูบมาเลย มาเลยเนาะ
มึงเสาเพิ่นเอากาแฟมาให้ค่อยแข็งไหมเฮ็ดจังไงวะ
มันกาแฟตัวนี้ดีใช่ไหมครับ
ไฟแข็ง
เท่าไหร่เลย
สโลแกนเพิ่นกินแล้วค่อยแข็งแฟนชอบ
มันขึ้นก็จังว่าเมื่อ
เอามาขึ้นไปแซงมาขึ้น
หาน้ำมะพร้าว
โอ้
ลืมเอาน้ำมะพร้าวเมื่อน้ำจนไอ้กลับมาต่อยอยู่หน้าบ้านต่อยเอา
กลับมาถึงอ่ะ
เออ
ไปหากินน้ำมะพร้าว
โอ้ยเมื่อกินน้ำมะพร้าว
เฮาละทาโตอยู่ว่าสิมาห้อง
เบิดขึ้นได้เบิดขึ้น
โอ้นี่ทำหายังเบิดขึ้น
จอบมันขึ้น
โอ้ย อุตส่าห์นั่งถ่ายอยู่เลย
แซ่บด้วยแซ่บด้วยแซ่บด้วยเจียวด้วยจับบอกแซ่บด้วย
เออครับกำลังสวัสดี
มอบเข็มขัดให้กันเนี่ยเสียแซมเลย
เสียเสีย
ปองที่ปองยึดแซม
ว่ามาขึ้นแพ้บ่
ลื่นแพ้
เนี่ยแสดงว่าเสมอกันได้ เสมอกันเนี่ย
ให้ป้าแล้ว
ไฟมือแรกนะ
มาแรกนี่ลากตามาแรกพระจิจูพระจิไป เอา
มอบให้พ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วมื้อนี้พอมื้อคืนต้องกินฮอดตีหาหามื้อเช้า
นกยุงทองดังทั่วแควน มากไรผมฟังนกยุงทองนี่เบิดขึ้นผมนอนหลับเลย
มันล่ำเลยวะ
มวนนกยุงทอง ถ้าคุณละอ่อน น้ำใจคนใสคือแก้วแนวเป็นเพื่อล้ำค่าพระธาตุหนองบัวกงามตาคนบูชากราบไหว้ไหลล้นนับคณะ เมื่อแรงเด้อหาเบิ้งรถครับบันทึกการแสดงสดครับอุบลสายันซาวนาแกมิวสิก กันมาไต่นี่ กินน้ำพรทาก่อน กันน้ำมะพร้าว
หมอแรงหมอลำมาจากคณะหมอแรงเพชรแต่ละบ่
อีเพชรแต่แหลกก็เป็นถุงปุ๋ยมาแล้วเพชรถุงปุ๋ยกับเพชรแตดแหลก ก่อนสิฟังเริ่มจากก่อนฉากแรกนำภาพไปพอๆกับพระเอกนางเอกสี่กันมันม้วนกับผม
ว่าเป็นตัวมันไม่ต้องขนาดนี้นะ
พระเอกสี่กันมันม้วนแล้วผมฟอดนะครับวันนี้
โอ้ย
หันหัวเอ็นเดี๋ยวเสียงจะวัดก่อน กระจายเสียงไปทั่วแคว้นท้องถิ่นผู้มาฟังส่งประสงค์แฟนแฟนม้วนกันออกทางนี้ น้ำมาตีโอ้ยมันก่อนเสียงไป
บรรยากาศนะครับเนาะนี่ฮะครับ
ผมฟังล่ำได้เด้อ
ครับผม
อีพ่ออีแม่มาฟังล่ำผม
วัดตัวนั้น
เอาลงใส่ไปที่เฮาเอาลงมองไหน
เอาพุ่นละหันเครื่องหันทายาทมาเอาเครื่องลงพุ่นเลย
โอ้เอาเต็นออกมันเนี่ย
เอาเต้นออกพุ่นข้างนึง
ซิกเมตรพี่โบ
มินิ
มินิเนี่ยมันกับนางหลาดหาของ
2 เมตร
ประมาณนั้นครับ
2 เมตร
หาของบ่ได้พูดละพูดละพูดละ
ถนัดไงได้ไปฟังรุ่นดูอยู่นับเมตรเอาในเดียวนี่
ทางเครื่องทิพย์เลย ทีมไหนปอบ
ครับยังไงครับเด็ดมาด้วยครับด้วยจะพี่เอากระโหลก
โอ้ยสร้างเล็ดเลยแบบโจ๊กเลยมันซะ
จบไปเลย
จบเลย
ว่าจุกกันตี
บอจบเลย
โจ๊กเลย
ทำไมจุกเลยคอยกินเนี่ยจะบอกข้าวนี่เดียว
ตายตายตายเป็นขี่ ขี่ติดมือไหมอันนี้ให้นะ
เฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไง
เนี่ยดีๆเขาขี่มาใช้ เดี๋ยวก็ว่า
โอ้ตัวนี้ จุเศร้าใช่ป่ะจุเด็กประมาณจุเศร้า
อ่อนอ่อน หัวตุ้มห้องนี่เหรอ
ล้วน
แม่เขาเดี๋ยวทีมงานเขาจะลงปลา เดี๋ยวลงปลาครับ
อันนี้วะโอ้
ลงทุกบ่อเลยสามบ่อเดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิดเลย เอาขึ้นมากินกันเลยมันกินหายเลย กินกันแบบนี้เลยกินแบบที่หายเลย
เอาเกี่ยวที่ไม้ไปบวงเลย
ต้องปูนเดี๋ยวก็เลี้ยวครับจังหวะบอก ลุงก็ลงปูน
เดี๋ยวเราไปเที่ยวนี่
ห้วย ไปจะช่องซื้อๆนี่คนขี้ลูกเนี่ย
มันกันนะจับมันกันนะ
ดีครับดี
วัดป่ามันเหนือวัดชดกันเลย
ก็ปวดฉี่เนาะ
นี่ครับ
แม่สวัสดีครับผม
ผมเจ๊ตาย
ไอ้นั่ง ผู้ซัพพอร์ตเรื่องแหเรื่องแหเรื่องนี้ครับ
ก็จะลงบ่อครับมือครับ มันจะท้ายว่างานปอบ นี่ครับวันนี้เรียน สาวของเขา จะเรียนตลกอย่างเดียวครับวันนี้ สาวตลก ครับน้องครับ รอที่มาจากกล่องมากครับถ่ายทำได้กินข้าวแล้วนะครับเนาะ
เอาให้สุดความสามารถ
อุ้ยพักหอมใส่หรอ
บริสุทธิ์มาก หลักฐาน
บอกน้อยดอกตัวเด่น กระจายเสียงไปทั่วแม่
บ่มี
ฟังเราดูแรงไหม
เนี่ยแม่ คนดังคนนี้นี่ ล่ำมวนนี่ยัง
มาฟังลำนะครับ
มาฟังล่ำเด้อ
มาแรงเอามาล่ำมาล่ำไปฟังมาแรงเนี่ย
เดี๋ยวมาสั่งหา
มารับได้
ที่ไปขอเสียงจังไหนกำลังนั่งอยู่นี่
เออ
ไม่ได้ไปขอ
นี่อะไรกำนันเนี่ยเนี่ยหันมาประมากำนัน
ที่เป็นเอง
พี่น้อง เมื่อแรกเขาเจอกันครับบรรยากาศหน้าเวทีวันนี้ทีมงานปอบยายมา จะเล่นบทหน้าเวทีในถ่ายคลิปถ่ายงานด้วยนะฮะเราจะเพิ่มเติมฉากนี้นะครับว่าจะเป็นฉากอะไรกับเธอจะมั่วซั่วกับใคร ได้บรรยากาศได้รสชาติได้งานอีกด้วย
มาตรฐาน
มาตรฐานครับ
มวนกรุ๊ป
ความฮาจึงบังเกิด
เออ
ทางฝรั่งเต้นหันมาแล้วกับพี่น้อง
แก้วเจอกันครับเจอกันครับ
ปืนนัดเดียวเลยนก
ยังนี่
ครับ คั่วเพี้ยครับ เฮ็ดให้มันสุกก่อนครับ
สุกก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ มันจั่งไปเฮ็ดแจ่วมันครับ ซอยจุ๊
ไอ้ขนาดนอนฝันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่ หลวงพ่อ
บ่ฝันหยังเลย
ฮะ
เจ็บแต่ซี้น พอนอนพาดเหล็ก
นอนพาดเหล็ก เออ มาทาน บ่ฝันบ่ได้เลขบ่ บ่ขังเลยหลวงพ่อนี่วะ
ตื่นเช้าขึ้นมาฝันแต่ว่าได้ล้างถ้วยเรียบร้อยเบิด
ล้างถ้วยบ่
ล้างถ้วย
ล้างเองบ่เนี่ย โอ้ นี่ครับ ไปเวียกในงานครับ นี่ครับ ล้างถ้วยดีดีดี มาทาน มาทาน
โอ้ย คนเดียวมาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้คักแน่
หัวคือป่อง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ป่องเนี่ย
เดี๋ยวเอาฉากให้ฟัง ตัวโกง นางเอกนี่คือมาแต่วัด ใส่บาตรมานะ ยังมาเสียนี่แล้ว มันจะไปทางเขาแล้วบาดนี่ ตัวโกง สิสุดนะ
เพิ่นสิย่องเขา
เออ มันสิสุดเขานะ
แล้วเขาไปเซิร์
แล้วเขาไปเซิร์กันนะ นี่นะ ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
นะครับ
อุ้ย
บ่ได้แสดง บ่ได้แสดง
เรื่องจริง เรื่องจริงเลยแม่นบ่
ฉากนี้เอารวมน้ำเนี่ย
เฮ้ย ตัวโกงมันจะนี่สามคนนี่ครับ ตัวโกง อันนี้หัวหน้ามันเนี่ย หัวหน้าใหญ่
ในกัน
มาเว้าหลาย ไปแต่สุดอย่างเดียว ไปทำเมียอย่างเดียวเลย เออ
มีอุ่มอยู่บ่อันนี้ว่า
มาทาน รอติดตามครับ รอติดตามครับ เฮ็ดข้าวกินน้ำกินกันครับพี่น้องครับ รอติดตาม รอติดตามครับ ในบรรยากาศครับ เหลียแต่เช้าได้หมดนี่ เอ็ด เสียบเลย เสียบเลย ผมสรุปเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์จะมาเขาครับพี่น้องครับ อันนี้ลวดมัน ลวด อันนี้ลวดครับ ชิมเบิ้ง ดูมันจะเข้าเหมือนกันนะ น้องพี่ นี่ เป็นไง ฟอดมึงมานี่ แซ่บ ฟอดมึงมานี่ โอ้ ว่าท่านถือเฮ็ดบ่เป็นครับ มาอยากพันไก่เบิ่ง บ่เป็นครับ โอ้ เนี่ย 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 มาทานทีมงานสายจวด หมอลำก็มีฟังครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ก่อนที่เราจะถ่ายทำในวันที่ 2 นะครับเนาะ ฝากติดตามนะครับเด้อ ปอบยายมา อีตุ้มหมาหอนครับ ซี่รถแห่สายจวดครับ ทางช่องทางช่องยูทูบรถแห่สายจวดออนทัวร์ครับ ฝากติดตามนะครับ คันไผบ่ทันได้เบิ่งตัวอย่าง เข้าไปเบิ่งนะครับเด้อ ตัวอย่างเขาปล่อยไปแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศกองถ่ายเฮาครับ วันนี้เป็นมื้อที่ 2 ครับพี่น้องครับ นะ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดี สวีดัส